ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้น นักเรียนทั้งหมดนั่งที่ให้เรียบร้อย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะสวัสดีครับนักเรียนทุกคน
จะไปหักไม่จริงไม่หักเปิดซิเปิดได้
จิ้มเล่นแต่มันยังให้คงอยู่สภาพเดิมนะอ่ะเหลือเวลาอีกประมาณสี่สิบวินาที โอเคครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม
นักเรียนทั้งหมดนั่งที่ให้เรียบร้อย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
เฮ้ยตอนเที่ยงเราไปซื้อขนมกินกันดีกว่า
ไปดิ
ไปไป
อันนี้เท่าไหร่คะครู
ห้าบาทครับ
อันนี้ห้าบาทเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับห้าบาทครับ บาท
เอ้าครูทอนเงินผิดนี่หว่าแต่ก็ช่างเถอะไม่ใช่ความผิดของเรา เฮ้ยเล่นด้วยดิ ปีหลังก็จะออกตรงเนี้ย
อ่ะเล่นกันก่อนเลย เดี๋ยวพักก่อน เงินใครวะ เอ๊ะเขาทำหมดเองนี่หว่า ก็ไม่ใช่ความผิดของเรา
เฮ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะพักก่อนดีกว่าไหม เอ้าเงินหายไปไหนวะ เงินหายไปไหนวะ เออแล้วจะกินอะไรเนี่ย เงินก็หาย
อันนี้เท่าไหร่คะครู
ห้าบาทครับ
เฮ้ยครูทอนเงินผิดนี่หว่า ครูครับครูทอนเงินผิดอ่ะ
อ้าวเหรอครับแหม ขอบคุณมากเลยซื่อสัตย์นะเราเนี่ย
เฮ้ยเล่นด้วยดิ
อ่ะเล่นกันก่อนเลย เดี๋ยวพักก่อน เอ๊ะ เงินใครนะสงสัยเป็นเงินของเปียกแน่เลย เมื่อกี้เขายืนตรงนี้ เอาไปคืนเขาดีกว่า เปียกเปียกเธอทำตังร่วง
อืมตังหายจริงด้วยขอบใจนะที่มาคืน
ไม่เป็นไร